เตือนภัยนะครับมิจฉาชีพเนี่ยยังไม่หมดไปนะครับโปรดระมัดระวังให้ดีเงินในบัญชีท่านอาจจะสูญหายไปได้นะครับ จะเห็นว่าเป็นข่าวอยู่เป็นระยะระยะเลยนะฮะล่าสุดเนี่ยนะครับมีคุณยายนะ โอนเงินไปช่วยทหารต่างชาตินะจำนวน2ล้านกว่านะเกือบ3ล้านนะเป็นข่าวนะตอนแรกมีคนรอบตัวมีทั้งเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยนะครับ พยายามจะ เกลี้ยกล่อมนะบอกว่าเฮ้ยอย่าไปโอนอะไรเพิ่มนะพวกนี้มันมิจฉาชีพนะแต่ยายก็ไม่ฟังนะ ก็จะโอนต่อนะ พวกนี้เนี่ยเวลามันรีดเงินนะครับ รีดออกมาจากเหยื่อเนี่ยนะเอาทุกเม็ดเลยครับคุณผู้ชมครับเอาจนกระทั่งที่คุณหมดเนื้อหมดตัวนะมีล้านหมดล้านมี10ล้านหมด10ล้านนะ มิหนำซ้ำนะถ้าไม่มีเนี่ยบางคนคิดว่าเงินเนี่ยเดี๋ยวจะได้คืนนะ ก็โอนไปเพิ่ม หรือบางคนเนี่ยไปหยิบยืมคนนู้นคนนี้มาแล้วทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นหนี้นะแล้วโอนไปให้ทางมิจฉาชีพต่อนะครับ แวดวงทนายเองก็โดนอยู่เหมือนกันนะล่าสุดก็ที่จังหวัดราชบุรีนะครับแต่นั้นเป็นเรื่องของการติดตั้ง แอปนะเป็นการติดตั้งแอปหรือว่าเป็นการQR code ใช่ไหมครับให้ QR code ที่มีการโอนเงินออกนะครับสแกน QR code ตอนแรกนึกว่าจะได้เงินเข้าใช่ไหมเป็นเงินที่คุยกับทางพัสดุปลายทางนะเก็บเงินปลายทางหรืออะไรพวกนี้นี่แหละหรือการประกัน การส่งของนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะไม่ได้ติดตามข่าวอย่างละเอียดนะ แต่ส่วนของทางคุณยายนะครับที่โดนไปเกือบ3ล้านเนี่ยอันนี้เนี่ย บอกว่าจะส่งเงินมาจากประเทศปลายทางนะฮะแล้วก็ติดขัดปัญหาทาง ศุลกากรนะทำให้ไม่สามารถจัดส่งเงินได้นะ นะอันนี้เป็นความโลภของทางคนนะถ้าหากว่าเราฉุกคิดสักนิดนึงเนี่ยครับ เราก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อใช่ไหมเพราะว่ากระบวนการนี้มันมีมานานมากๆแล้วนะครับที่ผมได้ยินมาตั้งแต่ผม สมัยทำงานแรกๆเลยนะเป็น10ปีแล้วนะก็ยังใช้มุกนี้อยู่นะไม่น่าเชื่อนะครับว่า มุกนี้ไอ้เรื่องมุกของการส่งเงินมานะฮะยังจะสามารถใช้ได้อยู่ในปัจจุบันอีกนะครับแล้วก็ ยิ่งบ้านใดเนี่ยนะครับมีคนเฒ่าคนแก่นะครับก็ควรจะต้อง ระมัดระวังแล้วก็ไม่ควรให้อยู่ใกล้แอปพลิเคชันในการโอนเงินนะหรือการพูดคุยกับทางคนแปลกหน้านะก็ควรจะต้องระมัดระวังนะเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยพวกเหล่านี้เนี่ยใช้โปรไฟล์นะ หนุ่มหล่อสาวสวยหน้าตาดีนะครับดูมีความน่าเชื่อถือนะเข้ามาชวนพูดคุยเข้ามาตีสนิทนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเงินออกไปแล้วเนี่ยโอกาสจะได้คืนเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับเพราะว่ามันแปลงกันไปบัญชีม้าอีกหลายทอดเลยนะครับออกไปยันต่างประเทศนะครับแล้วธนาคารต้นสังกัดเขาก็ไม่มารับผิดชอบอะไรคุณอยู่แล้วนะครับต้องไปฟ้องร้องคดีต่อศาลเอาหรือบางทีถ้าฟ้องธนาคารไม่ได้ก็ต้องไปตามจากทางคนร้ายซึ่งมันก็อยู่นอกประเทศกันนะครับก็สุดกำลังของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของเมืองไทยนะก็ต้องประสานงานทางต่างประเทศอีกนะในการไปจับแต่ว่าเงินเนี่ย ก็โอกาสได้คืนเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับต้องอาศัยการจับกุมและขยายผลแล้วก็ยึดทรัพย์มากว่าจะได้เนี่ยโอ้โห ยุ่งยากวุ่นวายครับแต่ทางที่ดีเตือนสติตัวเองอย่าไปตกเป็นเหยื่อนะของมิจฉาชีพพวกนี้ดีกว่านะครับแล้วก็มีผู้เฒ่าผู้แก่คนเฒ่าคนแก่ปู่ย่าตายายเนี่ยก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะอย่าให้ต้องไปตกเป็นเหยื่ออะไรพวกนี้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ